เทพชัดมารายงานตัวเลยนะครับค่ำคืนนี้ครับค่ำคืนวันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด ครับเมื่อคืนนั้นถือว่า สุขสมหวังไปสองคู่นะครับยูเวนตุสกับทางด้านของบียาร์เรอัลครับส่วนทางด้านของกายารีครับผิดหวังไปหนึ่งคู่นะครับค่ำคืนนี้ครับมีมาฝากเช่นเคยนะครับคู่ที่จะมาวิเคราะห์วันนี้ครับเป็นเกมระหว่างราโยบาเยกาโน่ครับเจอกับทางด้านของบาร์เซโลนาครับลาลิก้าสเปนคู่นี้ เตะที่สนามเดอบา เยกาสครับในเวลาตีสองครึ่งนะครับตามเวลาของบ้านเรานะครับโดยสามครั้งหลังที่ทั้งคู่เจอกันนะครับ ราโยครับชนะบาร์เซโลนาสองประตูต่อหนึ่งครับแล้วก็เสมอกันมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งเกมล่าสุดครับบาร์เซโลนาชนะราโยบาเยกาโนสามประตูต่อศูนย์นะครับด้านฟอร์มสามนัดหลังของทั้งคู่นะครับเจ้าบ้านราโยนะครับสามนัดหลังพวกเขามีชนะวูฟแฮมตันหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับอุ่นเครื่องชนะเรอัลโซซิดัดสองประตูต่อหนึ่งนะครับลาลิก้าสเปนแล้วก็นัดล่าสุดครับเสมอเคตาเฟ่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ในลาลิก้าสเปนเช่นเดียวกันนะครับ ด้าน บาร์เซโลนาผู้มาเยือนครับสามนัดหลังครับมีแพ้โมนาโกศูนย์ประตูต่อสามครับอุ่นเครื่องชนะบาเลนเซียสองประตูต่อหนึ่งลาลิก้าสเปนแล้วก็นัดล่าสุดครับเฉือนเอาชนะแอตเลติกบิลเบาสองประตูต่อหนึ่งในลาลิก้าสเปนเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งคู่นี้ครับความพร้อมทางด้านของราโยครับ พวกเขานั้นจะไม่สามารถใช้งานของอาร์ดี้ อาร์ ที อู ครับแข้งแนวรับซึ่งมีปัญหาเจ็บกล้ามเนื้อครับซึ่งเป็นรายเดียวที่หายหน้าไปครับนอกนั้นครับกลุ่มกำลังชุดเดิมกันอยู่กันครบนะครับพวกเขาจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับพร้อมกับวันนี้ครับวางทางด้านของคอเก้เดอปูตอสนะครับ รวมไปถึงอีซี่ปาลาซอสและก็ อาร์ดี้อัมบาบ้านะครับประสานงานเป็นเกมรุกนะครับส่วนกองหน้าครับจะเป็นทางด้านของเซกิโอคาเมโยครับยืนหน้าเป้านะครับด้านบาร์เซโลนาครับ ผู้มาเยือนครับแข้งเดี้ยงก็ยังเป็นรายเดิมๆครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ โรนัน อาราโคนะครับอันซูฟาติแฟรงกี้เดยองรวมไปถึงทางด้านของกาบี้แล้วก็ทางด้านของ อีชิโก้มาติเนสครับแล้วก็รายล่าสุดนะครับเป็นทางด้านของคริสเตนเซนนะครับส่วนทางด้านของเดนี่โอโมครับยังลงทะเบียนไม่ได้นะครับคาดว่าวันนี้พวกเขาจะมาระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับจะมีโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ครับเป็นหน้าเป้านะครับแล้วก็จะมีทางด้านของลามินยามาลครับรวมไปถึงเฟมินโลเปสแล้วก็ราควินยาครับเป็นสามประสานเกมรุกนะครับ ซึ่งคู่นี้ครับราคานั้นเปิดออกมาให้ทางด้านของบาร์เซโลนาครับพวกเขาบุกไปเป็นต่ออยู่ครึ่งควบลูกครับหรือว่า ศูนย์จุดเจ็ดห้า ลูกนั่นเองนะครับสำหรับเกมวันนี้ครับโดยราโยนะครับออกตัวซีซั่นใหม่ได้อย่างแข็งแกร่งครับด้วยการเก็บไปถึงสี่แต้มจากสองเกมครับ แล้วก็ นัดแรกที่พวกเขาเป็นเกมที่พวกเขานั้นเล่นในบ้านทั้งหมดครับวันนี้เป็นนัดแรกครับที่ได้เล่นในบ้านครับ เจอกับทีมแกร่งอย่างบาร์เซโลนาครับที่พวกเขานั้นสองนัดแรกในลาลิก้าครับเก็บมาหก เกมหกคะแนนเต็มนะครับแต่ว่า ส่วนใหญ่นั้นทั้งสองเกมเป็นการชนะเฉือนเท่านั้นนะครับมองว่าวันนี้บาร์ซ่านั้นน่าจะมาบุกเข้าใส่ยาราโยนั้นรอตั้งรับสวนกลับครับเชื่อว่าบาร์เซโลนาครับมีทีเด็ดมากกว่าครับน่าจะมีโอกาสเบียดเอาชนะได้นะครับมองว่ากับราคานี้ครับวัดใจต่อไปที่บาร์เซโลนาดีกว่าครับเชื่อว่าน่าจะบุกไปเอาชนะได้ไม่ยากนะครับสำหรับเกมค่ำคืนนี้นะครับ ส่วนคู่ระหว่างทางด้านของมายอร์ก้าครับเจอทางด้านของเซบีย่าครับคู่นี้ครับเป็นทางด้านของมายอร์ก้าครับเปิดบ้านต่ออยู่ ศูนย์จุดสองห้า ลูกหรือว่าต่อปอนด์นั่นเองนะครับคู่นี้ครับ มองว่าครับเซบีย่าก็ไม่ได้เป็นรองมายอร์ก้าครับเชื่อว่าไม่น่าแพ้ครับวันนี้มองว่าเซบีย่าอาจจะบุกไปเฉือนได้ ก็ได้นะครับสำหรับอีกหนึ่งคู่นะครับเป็นทางด้านของสปาร์ตาปรากขออภัยครับอีกหนึ่งคู่ครับเป็นทางด้านของกาตาซารายครับเจอกับยังบอยครับนัดแรกยังบอยเอาชนะมาสามประตูต่อสองครับนัดนี้บุกไปเยือนครับกาตาซารายเป็นฝ่ายต่อลูกครึ่งครับมองว่าแพงไปครับให้รองไปที่ผู้มาเยือนยังบอยดีกว่านะครับสำหรับเกมคู่นี้ครับ สำหรับสามตัวที่น่าลุ้นครับค่ำคืนนี้ครับมีบาร์เซโลนานะครับเซบีย่าแล้วก็ยังบอยครับสำหรับใครที่ต้องการเป็นครอบครัวเดียวเทียบชัดนะครับให้คลิกไปที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับ